พี่ป๊อปหนูผิดไปแล้วอ่ะให้โอกาสหนูแก้ตัวอีกรอบได้ไหม
ลุกขึ้นมา ครั้งนี้พี่จะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะ
หนูสัญญานะว่าจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วจริงๆ
อืม <laughs> ฉันจะพลาดได้ไงล่ะเพราะคนเนี้ยฉันเล็งมาตั้งนานแล้ว อืมขอบใจแกมากนะ
แล้วพี่ป๊อปเขาจะรู้ไหมอ่ะ
เออเขาไม่รู้หรอกฉันมีวิธี
งั้นก็รีบมานะ
งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ
ปาล์ม ไม่ไป ไม่ได้เหรอ
มันสำคัญจริงๆนะพี่
กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
ดูปาล์มเหนื่อยๆนะ
ก็เมื่อคืนน่ะหนูคุยงานจนดึกเลยอะพี่
งั้นปาล์มก็รีบพักผ่อนเถอะ
เออพี่ป๊อป วันนี้รีบกลับมาบ้านนะไว้หนูจะได้ทำเมนูลับที่หนูแอบฝึกไว้ให้พี่กินโอเคไหม
จ้ะ
ฉันนัดพี่แจ็คไว้ให้แล้วนะ คนที่แกไปด้วยครั้งก่อนไง และอย่าพลาดให้พี่ป๊อปจับได้อีกล่ะ
แล้วมึงไปจับได้ตอนไหนวะ ว่าปาล์มเขาโกหกมึงอะ
ก็วันที่มึงเอาการ์ดแต่งงานมาให้ไง กูเห็นเพื่อนปาล์มส่งข้อความมา ว่านัดผู้ชายไว้ให้
จริงเหรอวะ วันนั้นดูปกติมากนะ แล้วมึงจะเอาไงต่อ
ยังไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ที่แน่ๆ ครั้งนี้กูต้องหาหลักฐานให้ได้เว้ย
ฮึม แล้วเพื่อนปาล์มคนนั้นอะ มึงมีเบอร์โทรปะ
มี ทำไมวะ
นี่ไงมึงลองโทรไปแล้วลองหลอกถามดูเผื่อเพื่อนเขานะจะหลุดปาก
อัน ฮัลโหลอันนี่พี่ป๊อปเองนะแฟนปาล์มจำได้ไหม
พี่ป๊อป อ๋อจำได้ค่ะ
เห็นปาล์มเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนไปงานเลี้ยงรุ่นใช่ไหม
เอ่อ ใช่ใช่ใช่ค่ะพี่ป๊อปมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อเปล่า พี่แค่อยากจะถามว่า บรรยากาศร้านที่ไปโอเคไหม ยิ่งก็ใกล้ถึงวันวาเลนไทน์แล้วอ่ะ พี่อยากจะพาปาล์มไปทานข้าวแล้วก็เซอร์ไพรส์เขาเล็กน้อยอ่ะ แต่พี่ไม่อยากให้ปาล์มรู้
โถนึกว่าเรื่องอะไรที่ร้านบรรยากาศดีเลยค่ะพี่ป๊อปแหมปาล์มนี่โชคดีจังเลยนะคะที่มีแฟนที่น่ารักแบบพี่
งั้นพี่รบกวนแค่นี้นะ จริงๆแล้ว เธอไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เธอยังเป็นคนเดิม คนที่ชอบโกหก ช่วยกันโกหกจริงด้วยวะ
เดี๋ยวนะ แล้ว วันนั้นก่อนปาล์มออกไปปาล์มบอกมึงว่าปาล์มไปไหนวะ
บอกว่าไปทำงาน
นี่ไง โกหกแล้วหนึ่งไง ถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าไปเลี้ยงรุ่น นี่ไง อย่างน้อยนี่ก็หลักฐานเล็กๆน้อยๆได้แล้วนะเว้ย
กูกลับก่อนนะเว้ย
เอ้า พี่ป๊อปกลับมาแล้วเหรอคะ ทำไมกลับดึกจังเลยอะโทรไปก็ไม่รับสาย
วันนี้พี่ติดประชุมน่ะก็เลยปิดเสียงโทรศัพท์ไว้โทษทีนะ
อืมเหรอคะ เนี่ยเมนูลับที่หนูแอบฝึกไว้อะ ตอนนี้น่าจะเย็นหมดแล้วอะเดี๋ยวหนูเอาไปอุ่นให้นะคะ
ไม่ต้องหรอกปาล์ม พอพี่ประชุมเสร็จ ก็ออกไปกินกับทีมงานเลยอะ วันนี้พี่เหนื่อยมากเลย ขึ้นไปอาบน้ำก่อนนะ
แต่ว่า ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบตามขึ้นไปนะคะ
วันนี้พี่เหนื่อยมากเลยอะ นอนก่อนนะ
Good night ค่ะ
แล้วเธอก็โกหกเก่งขึ้น เนียนขึ้น จนผมต้อง
อ้าวพี่ กาแฟค่ะ
วันนี้พี่รีบอะต้องไปเจอลูกค้าอ๋อแล้วก็คืนนี้พี่มีประชุม จะกลับดึกเลยนะ ถ้าปามง่วงก็นอนก่อนได้เลย ไม่ต้องรอพี่
ช่วงนี้พี่งานยุ่งเหรอคะ เห็นกลับดึกทุกวันเลยอะ
พี่ก็ทำทุกอย่าง ก็เพื่อปาล์มไง
พี่เนี่ยเก่งที่สุดเลยอะไว้วันไหนเนี่ยที่พี่เลิกงานไวอะเดี๋ยวหนูจะทำเมนูลับที่หนูแอบฝึกไว้ให้พี่กิน โอเคไหม รับรองว่าต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยค่ะ
อยากให้เซอร์ไพรส์เร็วๆจังเลย พี่ไปนะ
ค่ะ ยังไม่อยากให้กลับเลยอะขอนอนกอดอีกหน่อยได้ปะยังไม่หายคิดถึงเลยนะ
แหมทีเงี้ยทำมาเป็นปากหวานเชียวนะ ก่อนหน้าเนี้ยพี่จะมาหาก็ไม่ยอมให้มา มีอะไรปิดบังพี่ปะเนี่ย
เปล่าซะหน่อยก็ช่วงเนี้ยหนูงานยุ่งอะเอาเป็นว่าถ้าวันไหนหนูว่างเนี่ยจะรีบโทรหานะคะ
อืม โอเค งั้นวันนี้พี่กลับก่อนนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูไปส่ง ขับรถดีๆนะคะ บ๊ายบาย นี่พี่กลับมาตอนไหนอะ
ก็กลับมาตอนที่ปาล์มกอดกับแฟนใหม่ไง
เออมันไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ คือว่าเขาอะเป็นเพื่อนที่ทำงาน หนูบอกไปว่าหนูอะมีแฟนแล้ว แต่เขาก็ยังตามตอแยมาที่บ้านแบบนี้
หยุดโยนความผิดให้คนอื่น เธอเลิกหลอกพี่ เลิกหลอกคนอื่น เลิกเอาดีเข้าตัว แล้วก็เลิกโยนความชั่วให้คนอื่นได้แล้ว
พี่ป๊อป ครั้งเนี้ยหนูผิดไปแล้วจริงๆอะให้โอกาสหนูแก้ตัวอีกครั้งนะ
ลุกขึ้นมา ครั้งนี้พี่จะให้โอกาสเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะ ลุกขึ้นมาเถอะ อยากให้พี่ให้โอกาสใช่ไหม ได้ งั้นพี่ขอโอกาสสักครั้งบ้างได้ไหม
สำหรับพี่เนี่ย โอกาสอะหนูให้ได้ตลอดอยู่แล้วค่ะ
พี่ขอโอกาส พี่ขอโอกาสให้ตัวเองได้ปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากเธอสักที
พี่ป๊อป พี่ป๊อปฟังหนูก่อนนะ พี่ป๊อป เปิดประตูให้หนูก่อน ฟังหนูก่อน
สุดท้าย ผมก็ได้รู้แล้วว่า เราไม่ควรมัวแต่ให้โอกาสคนอื่น จนปิดโอกาสของตัวเอง ที่จะมีความสุข